โอ้ <coughs> เป็นดังนี้ เป็นหลองเป็นหลองมันโอ้ยน้ำท่วม สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องชาวไร่มันทุกคนทุกคนนะครับ นี่ครับตามต่อจากเมื่อวานที่เฮา <coughs> ไปลองละมันสาดบ่ถึงครับ ไปซื้อผานใหม่ เดี๋ยว16 นิ้วครับพี่น้องมัน บ่มีนะครับ <laughs> มันเบิด18 นิ้ว ตามนี่ครับเฮาใส่ ขี้หมูอัดเม็ด ผมมีเงินซื้อ ไอ้อิหยังก็ เคมีนะครับ นี่ครับมันกระสาดกบได้หลายกว่าเก่าอยู่ ออกมาเป็น หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยว นี่ครับ นี่เห็นบ่ นี่ครับ เอาไปเลย <laughs> ลุงกับป่านะครับเพิ่นถามเพิ่นห้องแซวนะครับ ปุ๋ยวานชนะแน่เพิ่นว่า นี่ครับมันก็จะออกมาประมาณนี้ครับมันก็จะสาดเข้าไปถึงเนี่ยนะ ประมาณนี้ หญ้ากระกบกระเบิ้นนะครับจุ่มนี้ยังบ่ทันเอาหญ้าออกนะครับ แต่ฝั่งนั้นเอาหญ้าออกแล้วไถกับแปลนไม่ไล่เลยพี่น้อง นี่พี่น้องหญ้าหลายๆซะ หญ้าหลายๆซะ โอ้ย นี่ครับ3 เดือนละยังอยู่แข็งแรงอยู่แถวนี้บ่มีทางระบายน้ำออกครับนี่น้ำท่วม เหลืองๆ ขนาดมันพงเพชรว่ามักงามไปแล้วนี่ครับเบิ่งเนี่ย <laughs> อยู่จังฟ่องฟังน้ำมันเป็นโน่นแน่มันก็ไข่แน่ครับ เบิ่งแน่มีแต่ดอกหญ้าพี่น้องเอ้ยเต็มนึง เห็นแนวใดบุนี่ มีหมอหนึ่งครับเบิ่ง รถโคน โอ้ยหักเบิดเลยครับหักเบิดเงาพี่น้อง <laughs> เหี่ยวเต็มอย่างเลยครับต้นใหญ่ๆนี่ฮะนะ หักไม่เป็นไร <coughs> นี่เสียหายนำแน่เล็กหน่อยครับผม มันใหญ่แห้งแล้วพี่น้องเฮา จักไปเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ลงหน้าเดี๋ยวก็ขึ้นสวนขึ้นไฮ่อยู่นี่ล่ะ เลยบ่แล้วเป็นจักเทื่อครับ เพื่อสิได้กลับมากบปุ๋ยมันก็3 เดือนปลายๆแล้วครับนี่3 เดือนกว่ามันก็ อีหลีมันถ้ามันสมบูรณ์มันแห้งสูงกว่านี้ได้ครับ เข้าบ่ได้เลยเด้อ <coughs> แต่ตัวนี้มัน ก็สิบ่งามปานใดแล้ว น้ำท่วมมันหลายครับ นี่แหละครับ ผลงานมันก็จะออกมาประมาณนี้ อาจจะเก็บลูกหญ้า กระสาดถมได้หลายกว่ามื้อวานนี้อยู่ครับ แก้ไขไปนำเรื่อยพี่น้องเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า เฮาก็คอยเฮ็ดไปนำเฮาก็บ่ได้ รู้จักศูนย์จักนี่มันปานนั้นนะครับ <laughs> คอยคิดคอยเฮ็ดไปนำล่ะครับ พี่น้องผู้ใดที่ รู้จักกะ คอมเมนต์บอกมานำแหน่เด้อครับเด้อว่าตั้งผานแบบใดมันจังสิ สาดดีกบหญ้าได้ดีสาดถึงหลังคู เพราะว่าตัวนี้พ่อก็หญ้าเฮ็ดไว้ร่องเมตร 20นะครับ ไปกลับเมตร 20ปลูกไปกลับเลยรถ ไอแซมนะครับ ได้ ก็นี่แหละครับ มันก็สิ เป็นอะไรล่ะ คอยตั้งไปนำเรื่อยครับผานก็ได้ เอา คอยเฮ็ดคอยสูบเป็นนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวนี่แหละครับนี่ <laughs> มาผู้เดียว โอ้ยพ่อหญ้าก็ย้ายกระสอบ ขี้หมูไว้ตามทางครับก็ไปจับเทใส่ทางนั้น โอ้ยเสียงก็เบาๆพี่น้องเอ้ยเมื่อยเสียงแหบเอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับเดี๋ยวพ่อก็หญ้าลุยก่อน มันสบแล้วแปลงนี้9 ไร่ นะครับ9 ไร่กว่าๆแล้วครับ กำลังสีเครื่องเครื่องแล้วล่ะครับกำลังสีเครื่องไหมบ่คันเครื่องดอก เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ